สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผม เสนอรีวิว อีกสักรีวิวหนึ่งนะครับ จะเป็นรีวิวที่ แสดงประสิทธิภาพ ของ การใช้งานของ เน็ตที่ถูกนะครับ หรือว่าเน็ตที่ประหยัดนะครับ โดยเฉพาะในการใช้งานของผมที่มีประสบการณ์มานะครับ ก็คือผมใช้ เน็ต my by cat นะครับ เดือนละ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ โดยเฉพาะเป็นโปรที่ คุ้มมากนะครับ ผมจะเช็ค ยอด หรือว่าเช็คโปรหลักนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ กดดอกจันเก้าศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ดอกจันศูนย์ศูนย์ชาร์ป โทรออกนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้โปรโมชั่นของผมก็จะคือเน็ตไม super คุ้มนะครับ อันนี้ก็ เช็คให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับ แล้วก็ในการใช้งานของเน็ตไม super คุ้มนั้น ความเร็วก็จะอยู่ ขึ้นมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามา ดูคุณสมบัติหรือว่าความเร็วของเน็ตนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะได้เช็คไปพร้อมกันนะครับ เข้าไปที่ Google ดูนิดนึงนะครับ การใช้งานของ เครื่อง นะครับ ก็ผมใช้ โดยเฉพาะที่ใช้ประจำนี่ก็ จะเป็นเครื่องของ เทลิโกเมทนะครับ ก็ซึ่งรองรับ การใช้งานของ ซิมเน็ต my by cat ได้นะครับ เดี๋ยวเราเช็คไปพร้อมกันนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูความเร็วนิดนึงนะครับว่าความเร็วของ เน็ตซิมนั้น ในในเน็ตซิมนี้จะมีความเร็วอันแรกเลยนะครับ เห็นไหมฮะ my by cat สาม จี นะครับ ไม่จำกัดความเร็วนะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ Kbps นะครับ เดือนละ เก้าสิบเก้า บาทเห็นไหมฮะ แล้วก็เขาก็จะมีแจ้งบอกความเร็ว ไว้ตรงนี้นะครับ เราดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ my by cat Net สามจี ไม่จำกัดความเร็วนะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ Kbps นะครับ เดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เราก็ใช้เน็ตอย่างประหยัดได้นะครับ ผมจะออกจาก หน้าจอนิดนึงแล้วก็ จะมาเช็ค ความเร็วของเน็ตที่ผมใช้ว่าผมมีเทคนิคอย่างไรนะครับ เดี๋ยวท่านก็ไปดู ข้อมูลในใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ ผมจะเช็คความเร็วของ เน็ตที่ว่านี้ในการใช้งานของผมเนี่ยผมมีเทคนิคอย่างไรที่ทำให้ ใช้งานได้ ไม่ไม่สะดุดนะครับ แต่ก็เห็นไหมฮะความเร็วของผม แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะเช็คดู ทดสอบความเร็วที่ผมได้มีเทคนิคใช้งานในเครื่องนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ จาก สามร้อยแปดสิบสี่ Kbps นะครับ ความเร็วของผมที่ทำให้เครื่องนี้ได้ไม่สะดุดนะครับ ก็คือความเร็วอยู่ตั้ง หนึ่งจุดหนึ่งสอง Mbps เลยครับ เห็นไหมเป็น M นะฮะ เป็นเมกเลยนะครับ จาก สามร้อยแปดสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็ จะมีเทคนิคอยู่ใต้คลิปนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็เดี๋ยวลองดูที่ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ แล้วผมจะมาดู ให้เพื่อนๆได้เห็นประสิทธิภาพ ในการใช้งานเน็ต แบบประหยัดแต่ว่าใช้คุณภาพได้ ดีนะครับ ผมจะเข้าไปที่ YouTube ก็แล้วกันนะครับ จากเน็ต ซิมนะครับ ที่มีความเร็วแค่ สามร้อย แปดสิบสี่ Kbps เนี่ยสามารถทำให้ ความเร็วเน็ตเพิ่ม หนึ่งเมกกว่าๆได้นะครับ แต่บางครั้งก็มีเหมือนกันครับที่ความเร็วของเน็ตนั้น ในการใช้งานอาจจะไม่ถึง หนึ่ง เมกแต่ก็ สูงกว่า สามร้อยแปดสิบสี่ Kbps นะครับ ครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูตัวอย่างหนังก็แล้วกันนะครับ ครับเรามาดูตัวอย่างหนัง ในการใช้งานของ เน็ตซิม my by cat นะครับที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ครับก็รอนิดหนึ่งนะครับ ความเร็วบางครั้งก็อาจจะมีหน่วงบ้างนะครับ
Последняя гонка. Окей, Google, где найти убийцу Брайана О'Коннора?
Алло, Декард, вас ищет Доминик Торетто.
А?
Убийца Брайана О'Коннора находится в аэропорту. Через триста метров поверните налево.
В команде не хватает одного человека. Мне скинули информацию, что Жизель, оказывается, жива. И Хан.
ครับก็ คิดว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่า ความเร็วขนาด สามร้อยแปดสิบสี่ Kbps นะครับ ก็ถือเป็นการใช้งานที่ ใช้ได้นะครับ ผมก็ จะขอกลับนะครับ เข้ามาดู ในการใช้งานต่างๆที่ ไม่ได้เป็นคลิปนะครับ ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ โดยเฉพาะในการใช้งานเน็ต Google ก็ใช้งานได้ สะดวกสบายนะครับ ก็ ลื่นไหลนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น หนังที่มีความละเอียดสูงก็ จะได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็คิดว่า ในการใช้เน็ตที่ประหยัดนะครับ ก็แนะนำให้กับเพื่อนๆโดยเฉพาะในรีวิวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ทราบว่าเราสามารถใช้งาน ซิมเน็ตที่ประหยัดได้นะครับ ในราคาที่ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ หรือว่าบวก ภาษีมูลค่าเพิ่มอีกสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เราก็สามารถใช้งานได้ทั้งเดือนนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสที่มานำเสนอในสิ่งที่ดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับ การติดตามรีวิวของผมในครั้งนี้นะครับ ในโอกาสหน้านะครับ เราจะพบกันใหม่นะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ